ใช่เบลลี่ไหม ใช่เบลลี่ไหมเนี่ย ฮะ ฮะใช่เบลลี่ไหมนะ ใส่หางนะ ใส่หางนะเธอไม่อยากใส่หาง ฮะ เธอไม่อยากใส่หางนะ โอ๊ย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 เบลลี่หายไปอีกแล้วเนี่ยหายไปตัวไหนนี่หายไปไหนเอาอยู่นี่เองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ โอ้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 อีอีโอ้โอ้อีอีอูอู โอ้โอ้อีอีอูอูเอเออูอูไปไปไป โอ้ยชิชิชิ ฮยะฮยะฮยะฮึบฮึบฮึบ ไป ไปเดินเข้าบ้านไปมา มาเร็ว เล่นไก่แก เล่นไก่อีกแล้ว เล่นแต่ไก่เล่นแต่ไก่ทั้งวันเล่นแต่ไก่เล่นแต่ไก่ ลิ โยนให้กี่รอบก็วิ่งไปรับ ชอบมากเลยตัวนี้ อะ เสียไป เอาไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำนะ เอาไก่ไปจุ่มน้ำเหรอ จุ่มน้ำเหรอ มันก็จมน้ำมันก็สำลักน้ำสิไก่เบลลี่อ่ะ ไปไปไปเอาไก่ดูสิจะไปไหมดูสิดูสิ ดูสิ go ไป